ดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้มาทำน้ำปั่นกันอีกดีกว่าค่ะ อากาศร้อนมากเลย วัตถุดิบที่ใช้นะคะก็คือจะมีน้ำแข็ง1แก้วนะคะ น้ำแข็งจะเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กหรือหลอดใหญ่ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ วันนี้ดิฉันจะใช้ โยเกิร์ตนะคะ จะใส่โยเกิร์ตด้วยดิฉันได้โยเกิร์ตรสมะพร้าวอ่อนมานะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ใส่ลงไป รับรองสูตรนี้อร่อยเด็ด เคยทำและติดใจ แล้วก็จะมีวุ้นมะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่เม็ดแมงลักด้วยค่ะ วุ้นมะพร้าวอ่อนใบเตยนะคะ ใส่ลงไป ให้เย็นถึงใจเลย แล้วก็จะมีกล้วยหอม1ลูกนะคะ หั่นเป็นท่อนๆ ใส่ลงไปวัตถุดิบก็มีแค่นี้ค่ะ จากนั้นก็กดปั่นเลย ใช้เวลาแค่1นาที ก็ได้รับประทานของอร่อยอร่อยแล้วละลายหมดแล้วด้วย ชิมดูก่อน หอมอร่อยหอมกล้วยด้วย ได้กลิ่นของกล้วย แล้วเราก็มาเทใส่แก้วเลยค่ะ ได้1แก้ว โอ้ได้ถึง เกือบถึง2แก้วเลยนะคะ ตักทานได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้เป็น หลอดดูดก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ โยเกิร์ตรส มะพร้าวอ่อนแล้วเราก็จะได้น้ำปั่นที่แสนอร่อยนะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศร้อนมากเลยร้อนจนปวดหัว เนี่ยค่ะ ได้แล้วน้ำปั่นของเราที่แสนอร่อยมากๆเลย เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียว ถ้าเพื่อนๆมีโยเกิร์ตในตู้เย็นนะคะ ใส่กล้วยหอมลงไปลูกหนึ่ง แล้วก็อาจจะใส่ ผลไม้อย่างอื่นก็ได้ ถ้าไม่มีวุ้นนะคะ วันนี้ดิฉันมีวุ้นอยู่ก็เลยใส่วุ้นมะพร้าวอ่อนใบเตยนะคะ หอมทั้งใบเตยแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็กล้วยหอมปนกันนะคะ แล้วก็ได้โยเกิร์ต รสมะพร้าวน้ำหอมด้วยค่ะ ก็เลยได้ครบสูตรเลย วันนี้ไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าในวุ้นเราก็จะมีเกลืออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้รสชาติที่ แสนอร่อยของ มะพร้าวน้ำหอมแล้วก็กล้วยด้วยนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ลองหามาทำดูนะคะ อากาศร้อนๆเนี่ยช่วยคลายร้อนดับกระหายนะคะ แล้วก็ มะพร้าวน้ำหอมเนี้ยก็คือจะช่วยชะลอวัยด้วยนะคะทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง แล้วก็ช่วยดูแลในส่วนของสมองด้วยนะคะทำให้สมองเรามีความจำดีขึ้น แล้วก็ในกล้วยก็จะมีวิตามิน A ต่างๆ วิตามินต่างๆเยอะแยะเลย นะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยใน การถ่ายท้องนะคะ ระบบขับถ่ายดีเยี่ยม ล้วนแต่มีคุณประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะ หน้าร้อนแบบนี้ลองหามาทานดูนะคะเพื่อนๆ ทำไม่ยากค่ะ เตรียมวัตถุดิบแป๊บเดียวได้เครื่องดื่มที่เย็นชื่นใจ ถ้าเราไปซื้อแก้วหนึ่งก็ เดี๋ยวนี้ก็ 30 บาท ประหยัดด้วยทำกินเองง่ายดีแป๊บเดียวก็เสร็จ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามทางช่อง <coughs> นะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง และร่ำรวยร่ำรวยค่ะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดิฉันจะหา วัตถุดิบดีๆมาทำเพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ